ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของลำดับสลับนะคะ ตัวลำดับสลับเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันก็คือนะคะลำดับที่นะคะมีเครื่องหมายนะคะของพจน์สลับกัน เครื่องหมายบวกลบนะคะสลับกัน เพราะฉะนั้นอย่างเช่นในกรณีที่นะคะพจน์ที่หนึ่งนะคะเป็นลบ พจน์ที่สองจะเป็นบวก พจน์ที่สามนะคะจะเป็นลบ พจน์ที่สี่จะเป็นบวกเนี่ยค่ะ เครื่องหมายอย่างเงี้ยมันจะสลับกันไป เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจากรูปตรงนี้รูปทั่วไปก็จะกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลัง n a n นะคะ หรือว่าคุณจะให้พจน์ที่หนึ่งเป็นบวก พจน์ที่สองก็จะเป็นลบ พจน์ที่สามเป็นบวก พจน์ที่สี่เป็นลบ สลับกันไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมานะคะ เป็นลำดับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะคะ เงื่อนไขก็คือตัวเครื่องหมายนะคะ จะต้องไม่มีผลกับค่าตัวค่าคงที่ นั่นก็คือ เอ ไอ ตัวนี้จะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์นะคะ มีค่ามากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นเราไปลองอดูวิธีนะคะ การทดสอบการลู่เข้าของลำดับสลับ เขาบอกว่าถ้านะคะ absolute a n นะคะ ในที่นี้ก็คือปกติเนี่ยลำดับสลับมันจะเป็นลบหนึ่งยกกำลัง n อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเครื่องหมายลบอยู่ แต่ว่าในการทดสอบของลำดับสลับแล้วเนี่ย เราจะใส่ค่าของ absolute ไปเพื่อทำให้เครื่องหมายลบเนี่ยไม่มีผลนะคะ ถ้าหากว่าลิมิตของ absolute a n ตัวเนี้ยนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับศูนย์แล้วนะคะ เราจะสรุปว่าลำดับอนันต์นั้นเป็นลำดับลู่เข้า แต่ถ้านะคะลิมิต absolute a n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity มันได้เป็นจำนวนจริงอื่นๆที่ไม่เท่ากับศูนย์ เราจะสรุปทันทีว่าลำดับนั้นเป็นลำดับลู่ออก ดังนั้นนะคะ ในกรณีนี้นะคะจำนวนจริงอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นค่าคงตัวนะคะ หรือว่าจะเป็น infinity หรือลบ infinity ก็ได้ เราก็สรุปว่ามันเป็นลำดับลู่ออกนะคะ เพราะนั้นเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่าง จงพิจารณานะคะลำดับต่อไปนี้ว่าเป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ พอคุณเห็นตัวนี้ค่ะ นี่คือลบหนึ่งกำลัง n คูณกับ สอง n บวกหนึ่งส่วนด้วย สาม n บวกแปด เอ่อ ลบแปด พอเห็นแบบนี้ปุ๊บนะคะ เรารู้ทันทีว่าตัวนี้คืออ่าลำดับสลับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลำดับสลับ การทดสอบต้องใช้นะคะ limit absolute a n ดังนั้นพอมันเป็นลิมิต absolute an ก็คือตัวนี้ค่ะ ก็จะหายไป ก็จะเหลือค่าเฉพาะที่มันเป็นฟังก์ชันเฉยๆ ดังนั้นในกรณีนี้นะคะ สอง เอ็น บวกหนึ่ง ส่วนด้วย สาม เอ็น ลบแปด ก็ทำได้สองอย่างนะคะ ก็คือเพราะว่า n เข้าใกล้ infinity คุณจะใช้หลักของ infinity ก็ได้ที่เอากำลังสูงสุดนะคะ ของเศษกับของส่วนมา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้คุณก็จะได้เป็นอะไรคะ สอง เอ็น ส่วน สาม เอ็น เพราะฉะนั้น n ตัด n คุณก็เลยได้อะไรคะ ได้เท่ากับ สองส่วนสาม เพราะฉะนั้น สองส่วนสาม อันเนี้ยไม่เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นมันก็เลยเป็นลำดับลู่ออก หรือว่าคุณจะใช้กฎของโลปิทานก็ได้นะคะ ใช้กฎของโลปิทานก็ได้ เพราะฉะนั้นกฎของโลปิทานก็เป็นไงคะ ดิฟเศษ ดิฟส่วน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในรูปของ infinity ส่วน infinity มันเป็นกลุ่มที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนโลปิทานก็คือเพื่อเอามาใช้ เพื่อเอามาใช้ในการทดสอบนะคะ ลำดับและอนุกรมนั่นเองนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไร ลิมิตของ สองส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ สองส่วนสาม เหมือนกัน อันนี้ก็คือโดยใช้กฎโลปิทาน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราต้องถือว่านิสิตมีความสามารถในการที่จะหาค่าของลิมิตด้วยวิธีต่างๆได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนิสิตสามารถทำได้ทุก ทุกรูปแบบเลยนะคะ เพราะไม่ว่ายังไงก็ตาม จุดมุ่งหมายนะคะ หรือจุดหมายมันจะได้คำตอบเดียวกันนะคะ ดังนั้นสำหรับลิมิตข้อนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นนะคะ เท่ากับ สองส่วนสาม ซึ่งไม่เท่ากับ ศูนย์ จึงสรุปว่าเป็นลำดับลู่ออก ข้อที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นลบหนึ่งยกกำลัง n คูณกับสองกำลัง n บวกหนึ่ง ส่วนด้วยสามกำลัง n ลบแปดนะคะ อันเนี้ยพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่าตัวเนี้ยเป็นลำดับสลับ คือจะต้องเห็นอันนี้เราก็บอกได้ก่อนว่ามันเป็นลำดับอะไรนะคะ เราถึงจะใช้วิธีในการที่ ทดสอบได้ แล้วก็ จะได้รู้ว่าเงื่อนไขของการทดสอบของเราเนี่ยนะคะ เขาว่ายังไงบ้าง ทีนี้ลำดับสลับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทดสอบนะคะ ที่ลิมิต absolute an นะคะ ดังนั้นเราก็เลยได้ออกมาลิมิตของ สองกำลัง n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย สาม เอ็น ลบแปดนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใช้อะไรคะ ใช้ ตัวนี้มันเป็น infinity ส่วน infinity เพราะนั้นเราก็จะใช้กฎโลปิตาลนะคะ ก็คือ ดิฟเศษหารด้วย ดิฟส่วน ดิฟสองกำลัง n บวกหนึ่งค่ะ a กำลัง u ก็จะได้นะคะ a กำลัง u log a นะคะ ดิฟบวกหนึ่งได้ศูนย์ ดิฟสามกำลัง n ก็เลยได้ สามกำลัง n log สามนะคะ จากตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราทำต่อมันก็จะได้ infinity ส่วน infinity อีกนั่นแหละ มันก็จะไม่จบ เพียงแต่ว่าถ้าเราดูตรงนี้นิดนึง เราไม่มีเครื่องหมายบวกลบแล้ว ทุกตัวเป็นการคูณกันและหารกัน เราก็จะได้ว่าเราสามารถจัดพจน์ตรงนี้ค่ะ ให้อยู่ด้วยกันได้แล้วยกกำลัง n เพราะมันยกกำลังเท่ากัน ดังนั้นเราก็เลยจัดพจน์ใหม่นะคะ เราก็จะได้เป็น สองส่วนสาม ทั้งหมดกำลัง n พอเป็น สองส่วนสาม ปุ๊บ ตัวเนี้ยมันมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง ค่ะ เมื่อมันมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง แล้วยกกำลัง infinity เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะมีผลทำให้ค่าของลิมิตเป็น ศูนย์ ทันที ดังนั้นข้อนี้นะคะ ลำดับในข้อนี้เป็นลำดับลู่เข้าค่ะ เพราะว่าได้ค่าของลิมิต absolute เป็น ศูนย์ ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้เป็นลำดับนะคะ แต่เขาไม่บอกว่าลำดับเนี้ยพจน์ที่ n คืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูเอาเองนะคะ แต่ส่วนหนึ่งเราพอดูได้ตรงนี้ค่ะว่าอ่ะตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ บวก ลบนะคะ เราก็ดูจากตัวเลข มันไม่มีทางที่จะเป็นลำดับเลขคณิตหรือเรขาคณิตได้ ดูจากข้างบนนะคะ มันห่างกันทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเฉพาะตัวข้างบนเนี่ยเป็น n แน่ๆ พจน์ที่หนึ่งได้หนึ่ง พจน์ที่สองได้สอง พจน์ที่สามได้สาม พจน์ที่สี่ได้สี่ แต่ตัวล่างนะคะต้องพิจารณานิดนึง พจน์ที่หนึ่งได้สอง พจน์ที่สองได้ห้า พจน์ที่สามได้สิบ พจน์ที่สี่ได้สิบเจ็ดนะคะ อันเนี้ยมันก็คือ n กำลังสองบวกหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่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 งั้นลองลองแทนค่าดูก็ได้ค่ะ พจน์ที่หนึ่งนะคะหนึ่งกำลังหนึ่ง หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งก็ได้สอง พจน์ที่สอง สองกำลังสองบวกหนึ่งได้ห้านะคะ อย่างนี้เป็นต้น และนะคะลิมิตของ absolute an ค่ะ ก็เลยมีค่าเท่ากับลิมิตของ n ส่วนด้วย n กำลังสองบวกหนึ่งนะคะ เพราะนั้นจะใช้นะคะโลปิทานก็ได้ หรือว่าจะใช้ n เข้าใกล้ infinity ก็ได้นะคะอ่ะสมมุติว่าใช้ n เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นคุณจะได้ n ส่วนด้วย n กำลังสอง จากตัวนี้เนี่ยมันสามารถตัดกันได้นะคะ มันจะเหลือออกมาเป็น หนึ่ง ส่วน n เพราะฉะนั้นถ้าเป็น หนึ่ง ส่วน n แล้ว n เข้าใกล้ infinity นะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตของลำดับก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเมื่อมันเท่ากับศูนย์จึงสรุปว่านะคะลำดับนี้เป็นลำดับลู่เข้า